อุกกาบาตยักษ์พุ่งชนโลกเมื่อ 66 ล้านปีก่อน ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปทั้งหมด ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในปัจจุบัน ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ ขณะที่อุกกาบาตยักษ์กำลังพุ่งเข้าชนโลกได้อย่างน่าทึ่ง และสามารถรู้ได้อีกว่าหินยักษ์นอกอวกาศนั้นมาจากที่ไหน โลกของเราจะตกเป็นเป้าหมายในการพุ่งชนนี้อีกหรือไม่ และมนุษยชาติจะรอดจากการชนของอุกกาบาตในครั้งต่อไปได้หรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการสำรวจหุบอุกกาบาตชิกซูลุ ซึ่งหุบขนาด 150 กิโลเมตรนี้ เกิดขึ้นจากการชนของอุกกาบาตที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเมื่อ 66 ล้านปีก่อน ด้วยการสำรวจโดยการถ่ายภาพความละเอียดสูง วินิจฉัยด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ และเครื่องมือวัดความแรงของแม่เหล็กในหินตะกอนที่ลึกลงไปหลายร้อยฟุตในหุบอุกกาบาตแห่งนี้ จากการศึกษาและวิจัยทางธรณีวิทยา นักวิทยาศาสตร์สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ ขณะที่อุกกาบาตกำลังพุ่งชนโลกได้อย่างละเอียด ดังนั้นเราตามไปดูพร้อมๆกันว่า วินาทีที่อุกกาบาตยักษ์กำลังพุ่งเข้าชนโลก จนทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเมื่อ 66 ล้านปีก่อนนั้น เกิดอะไรขึ้นบ้าง เราลองจินตนาการดูว่า คุณกำลังยืนอยู่กับไดโนเสาร์เมื่อประมาณ 66 ล้านปีก่อน และแหงนมองบนท้องฟ้า เราเห็นแสงที่ดูเหมือนดวงดาว แต่เมื่อเวลาผ่านไป 2 ชั่วโมง แสงจากดวงดาวนี้กลับมีขนาดใหญ่ขึ้น สว่างมากขึ้น และมันกำลังพุ่งเข้ามาใกล้คุณเรื่อยๆ และนั่นเองทำให้เรารู้ว่ามันไม่ใช่ดวงดาว แต่มันคือดาวเคราะห์น้อยที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า 12 กิโลเมตร ที่พุ่งมายังโลกด้วยความเร็ว 72,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าเครื่องบินขับไล่ F-35 ถึง 40 เท่าเลยทีเดียว ดาวเคราะห์น้อยชิกซูลุที่มีขนาดเท่ากับเขาเอเวอเรสต์นี้ พุ่งผ่านชั้นบรรยากาศที่เปรียบเสมือนเกราะของโลกเป็นเวลาเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น จากการชนของอุกกาบาตทำให้เกิดการระเบิดและปล่อยเสียงโซนิกบูมออกไปทั่วทวีปอเมริกา จากนั้นวินาทีที่โลกเกิดความโกลาหลก็เริ่มขึ้น การพุ่งเข้าชนโลกของอุกกาบาตทำให้เกิดแรงบีบอัดของอากาศอย่างรุนแรง จนทำให้อากาศร้อนขึ้นทันที 1,000 องศาเซลเซียส และทำให้น้ำทะเลตื้นบริเวณนั้นระเหยกลายเป็นไอในชั่วพริบตา การชนของอุกกาบาตชิกซูลุปล่อยพลังงานมากถึง 1,300,000 ล้านล้านล้านกิโลจูล ซึ่งเป็นพลังงานที่สูงกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมาถึง 1,000 ล้านเท่าเลยทีเดียว การชนของอุกกาบาตส่งคลื่นกระแทกที่มีความเร็ว 4 กิโลเมตรต่อวินาทีไปยังเปลือกโลก จนทำให้โลกเกิดแผ่นดินไหวไปทั่วทั้งทวีป และสิ่งที่น่ากลัวตามมาหลังจากนั้นก็คือ คลื่นทะเลยักษ์ที่มีความสูงกว่า 1 กิโลเมตร จากการพุ่งชนของอุกกาบาตจะเกิดการระเบิดของหินอุกกาบาตประมาณ 25 ล้านล้านตัน แต่กระจายลอยไปทั่วโลก ซึ่งเศษหินบางส่วนหลุดพ้นแรงโน้มถ่วงของโลกไป ลอยไกลออกไปถึงดวงจันทร์ แต่เศษหินส่วนใหญ่ที่หลุดออกไปนอกโลกนั้น จะถูกแรงโน้มถ่วงของโลก ดึงกลับเข้ามาภายใน1 ชั่วโมง ซึ่งเศษอุกกาบาตที่กลับเข้ามาสู่โลกเหล่านี้ ถูกเรียกว่าอุกกามณี อุกกามณีจำนวนมหาศาลตกสู่พื้นโลกด้วยความเร็วประมาณ 160-320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นทำให้ไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตรอดจากการชนของอุกกาบาตในครั้งแรก จะถูกหินไฟเหล่านี้พุ่งเข้าใส่ราวกับพายุลูกไฟที่หาทางหลบไม่ได้แน่นอน จากการวิจัยพบว่า เศษหินเหล่านี้จะเสียดสีกับชั้นบรรยากาศทำให้เกิดรังสีความร้อนที่แผ่ออกไปทั่วโลก และโลกณตอนนั้นจะร้อนเหมือนเตาอบที่กำลังเผาไหม้ทุกสรรพสิ่งที่อยู่บนโลก สิ่งมีชีวิตกว่า 75% บนโลกได้ตายลง และสัตว์ที่รอดชีวิตส่วนใหญ่ คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในโพรงใต้ดิน ส่วนสัตว์เลื้อยคลานแบบงูกับกิ้งก่า เอาตัวรอดด้วยการหนีลงน้ำ ส่วนไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ในอีกซีกโลกนั้น อาจไม่รอดจากรังสีความร้อนนี้ด้วยเช่นกัน จุดเริ่มต้นของการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์นั้นยังไม่จบ โชคร้ายที่อุกกาบาตชิกซูลูพุ่งชนพื้นโลกที่เป็นแหล่งน้ำมันและกำมะถันทำให้กำมะถันกว่า 100,000 ล้านตัน ระเหยกลายเป็นไอขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ และควบแน่นกลายเป็นเมฆพายุขนาดยักษ์ ตกลงมาเป็นฝนกรดที่ทำให้มหาสมุทรกลายเป็นกรดไปด้วย นอกจากนี้น้ำมันจากชั้นหินยูกาตันจำนวนมาก ได้ระเหยกลายเป็นไอ และควบแน่นอยู่ในชั้นบรรยากาศสตราโทสเฟียร์ กลายเป็นเขม่าวควันสีดำปกคลุมไปทั่วโลก จนทำให้ฝนไม่สามารถตกลงมาได้ นอกจากนั้นมันยังปิดกั้นแสงแดดกว่า 90% เป็นระยะเวลาหลายปี จนทำให้แสงไม่สามารถส่องลงมาสู่พื้นผิวโลกได้ จากโลกที่ร้อนเหมือนเตาอบ เมื่อไม่มีแสงแดดส่องลงมาสู่พื้นผิวโลกเป็นเวลาหลายปี ตอนนี้โลกกลับเย็นขึ้น และมีอุณหภูมิลดลงเกือบ -50 องศาเซลเซียส นั่นจึงทำให้พื้นผิวโลกถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเกือบทั้งหมด แต่ยังมีสถานที่อีกไม่กี่แห่งที่สิ่งมีชีวิตสามารถอาศัยอยู่ได้ นั่นคือมาดากัสการ์ อินเดีย และอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นเกาะเขตร้อนนั่นเอง ในขณะที่โลกถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง การระเหยของน้ำแทบจะหยุดลงทั้งหมด จนทำให้ปริมาณน้ำฝนลดลงถึง 80% เมื่อไม่มีฝนตก โลกก็กลายเป็นดินแดนแห้งแล้งไปในที่สุด และแทบไม่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ต่างๆแล้ว จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศแบบสุดขั้วบนโลกทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปในที่สุด หินยักษ์อวกาศนี้มาจากไหน และจะมีหินยักษ์ลูกอื่นอีกหรือไม่ที่จะพุ่งตรงมายังโลกของเรา นักวิจัยได้ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ศึกษาเกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยชิกซูลูปนี้ ซึ่งทีมนักวิจัยชื่ออาวีโลบและอาเมียศรีรัตน์ได้เสนอแนวคิดว่า ดาวเคราะห์น้อยชิกซูลูปอาจเดินทางมาจากเมฆออสซึ่งมันคือวงแหวนเศษหินที่อยู่ขอบระบบสุริยะของเรา ดาวเคราะห์น้อยชิกซูลูปอาจถูกแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสดึงเข้ามาในระบบสุริยะ และพุ่งเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ จนแตกออกเป็นเศษหินอวกาศจำนวนมาก ก่อนจะถูกเหวี่ยงมายังโลกในที่สุด และนักวิจัยยังเผยอีกว่า มีโอกาสที่ดาวเคราะห์น้อยจะพุ่งชนโลกในอีก 250-750 ล้านปีข้างหน้า จากการศึกษาและวิจัยนี้ทำให้เรารู้ว่า มีโอกาสที่โลกของเราจะถูกดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนอีกแน่นอน แต่คำถามสำคัญคือ มันจะพุ่งตรงมาถึงโลกอีกเมื่อไหร่ วันเสาร์ที่ 11 ธันวาคม ปี 2564 นาซาได้เปิดเผยว่า มีดาวเคราะห์น้อยชื่อ 4660 นีเรียส ลอยผ่านโลกไปด้วยความเร็ว 6.5 กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งห่างจากโลกประมาณ 3.8 ล้านกิโลเมตร หากเราคิดว่านี่คือระยะห่างที่โลกปลอดภัยแล้ว คุณอาจคิดผิด เพราะการเบี่ยงองศาของวงโคจรเพียงเล็กน้อย อาจทำให้ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ พุ่งตรงมายังโลกในอนาคตได้ ซึ่งนักดาราศาสตร์ได้คาดการณ์ว่าในวันวาเลนไทน์ปี 2603 หรืออีก 38 ปีข้างหน้า หินอวกาศนี้จะเข้ามาใกล้โลกในระยะห่างเพียง 1.1 ล้านกิโลเมตรเท่านั้น หากในอนาคตมีหินอวกาศพุ่งตรงมายังโลกใบนี้ และมวลมนุษยชาติจะมีวิธีป้องกันโลกใบนี้อย่างไร ภารกิจดาร์ตขององค์การนาซาคือภารกิจทดสอบการเบี่ยงเส้นทางของดาวเคราะห์น้อยชื่อ Dimorphos ภารกิจคือการใช้ยานอวกาศพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยเพื่อเบี่ยงเส้นทางของมัน แม้การพุ่งชนด้วยยานอวกาศดังกล่าว จะเปลี่ยนความเร็วของไดมอร์ฟอสไปเพียงเศษเสี้ยวของ 1% เท่านั้น แต่ก็ถือว่าภารกิจนี้ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เพราะการเบี่ยงเส้นทางของหินอวกาศเพียงเล็กน้อย จะเบี่ยงเส้นทางการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อย ไม่ให้ชนกับเป้าหมายเดิมได้ ซึ่งหากเราจะปกป้องโลกจากดาวเคราะห์น้อยที่อาจมีขนาดใหญ่กว่า 10 กิโลเมตร ที่พุ่งตรงมายังโลกด้วยความเร็ว 72,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นั้น เราอาจต้องใช้มากกว่าแค่ยานอวกาศในแบบภารกิจดาร์ตหรือบางทีเราอาจต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตีเพื่อไม่ให้มันพุ่งตรงมายังโลกในอนาคตก็เป็นได้ และหวังว่าเมื่อถึงวันนั้น มวลมนุษยชาติจะปกป้องโลกที่น่าอยู่ใบนี้ให้ปลอดภัย ขอบคุณที่ชมคลิปของเราจนจบนะครับ หากคุณรู้สึกชอบวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ